ลิเวอร์พูลมีลุ้นเบียดแย่งแข้งเจ้าของฉายานิววารานร่วมกับ 2 ยักษ์ใหญ่จากเวทียุโรป เตเลฟุตสื่อดังจากประเทศฝรั่งเศส รายงานว่าลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดคือ 2 ทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และลาลีกาสเปนที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเลนีโยโรแนวรับดาวโรจน์ของลีนทีมดังจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างใกล้ชิด ผลงานของโยโรในวัย 18 ปีนั้น ถือว่ายอดเยี่ยมเกินอายุหลังผ่านการลงสนามในทีมชุดใหญ่ไปทั้งหมด 22 นัดในฤดูกาลปัจจุบัน เขาช่วยให้ลีนเก็บได้ถึง 12 นัดด้วยเหตุนี้ สื่อแดนน้ำหอม จึงพากันตั้งฉายาให้เด็กหนุ่มรายนี้ว่า นิวารานพร้อมกับวิเคราะห์ว่าโยโรอาจกลายเป็นแนวรับที่มีมูลค่าการย้ายทีมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกฝรั่งเศสแม้ เขาจะเหลือสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้ก็ตาม ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมแบบนี้หงส์แดง และราชันชุดขาวไม่ใช่แค่2สโมสรที่ให้ความสนใจในตัวโยโร เพราะปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่อริร่วมลีกของลีนก็กำลังจับตาฟอร์มของตัวนักเตะอย่างใกล้ชิดเช่นกัน